พรสวรรค์ในโลกลูกหนังที่แฟนบอลอย่างเรารู้จัก พวกเราก็น่าจะนึกถึงนักเตะในตำนานอย่างเดวิดเบคแฮมที่รู้กันดีว่าเท้าขวาของเขานั้นมันยอดเยี่ยมแค่ไหน หรือจะเป็นอาร์เยน ร็อบเบนที่เลี้ยงตัดเข้าในซัดด้วยซ้ายแล้วยิงเป็นหาย แต่เราอยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการว่าถ้าสองนักเตะคนนี้ถนัดทั้งสองเท้าล่ะมันจะโหดและบันเทิงได้ขนาดไหน โดยในยุคปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่าระบบการพัฒนานักเตะหรือแม้กระทั่งการฝึกซ้อมนั้นถูกพัฒนามากขึ้นกว่าสมัยก่อน ซึ่งการเสริมสร้างทักษะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือเกิน ทั้งการเลี้ยงบอล การจ่ายบอล หรือแม้กระทั่งการฝึกเล่นทั้งสองเท้า แต่ทว่าในวันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับดาวยิงเด็กน้อย ที่ในตอนนี้ถือว่าเป็นที่น่าจับตามอง และเด็กคนนี้แหละคือชายที่เล่นได้สองเท้า และชื่อของเขาก็คือ Mason Greenwood ดาวยิงเด็กน้อยซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อม มีนักเตะไม่กี่คนในโลกที่สามารถไปได้ทั้งสองเท้าเหมือนเมสัน ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา เขาทำได้พอๆกันเลย มันตลกจริงๆ ผมคิดว่าเขาถนัดซ้าย และจากนั้นเขาก็ยิงจุดโทษด้วยเท้าขวา แถมผมยังเห็นเขายิงฟรีคิกด้วยเท้าขวาและเท้าซ้ายอีก ผมรู้สึกเหมือนแบบเกิดอะไรขึ้นกับนายวะ เอาสักข้างซิไอ้หนู นี่คือคำพูดจากคนที่เคยดูแล Mason Greenwood อย่างควินตันฟอร์จูน อดีตนักเตะปีศาจแดง ที่ปัจจุบันนั่งแท่นในตำแหน่งโค้ชชุด ยู ยี่สิบสาม ของทัพปีศาจแดง ในช่วงเวลานั้นหลายๆคน โดยเฉพาะแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของน้องไม้เขียวกันมาบ้างแล้วนะครับ และคิดกันว่าเด็กคนนี้แหละ คืออนาคตของทีม ที่จะขึ้นมาระเบิดสกอร์คู่กับแรดฟอร์ด จนในที่สุดแฟนบอลก็ได้เห็นฟอร์มของเจ้าไม้เขียว ระเบิดออกมาในเกมที่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธ ห้า ประตูต่อ สอง ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ในวันนั้นเด็กคนนี้ได้โชว์ความสามารถของเขา ด้วยการซัดไป สอง ประตู หนำซ้ำยังยิงด้วยเท้าทั้งสองข้าง และความน่าเหลือเชื่อก็คือ ทั้งสองข้างนั้น คุณภาพไม่ต่างกันเลย แต่ถ้าเราสังเกตกันดีๆแล้ว เราจะเห็นว่ากรีนวูดถ้าเลี้ยงหรือไปกับบอล เขาจะเล่นด้วยเท้าข้างซ้ายเสมอ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาโดนคู่แข่งปิดทางเท้าซ้าย เขาก็จะสลับมาเล่นด้วยเท้าขวาทันที นั่นจึงทำให้เราสามารถตัดสินได้ว่า เท้าข้างที่ถนัดจริงๆของเขานั้น มันคือข้างซ้าย เขาทำมันได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะยิงจุดโทษด้วยเท้าขวาหรือซ้าย ซัดฟรีคิกด้วยซ้ายหรือขวา แทบจะเรียกได้ว่าเท้าทั้งสองข้างของเขา ความถนัดมัน ห้าสิบ ห้าสิบ หรืออาจจะถนัดข้างซ้ายแบบ ห้าสิบเอ็ด ส่วนข้างขวา สี่สิบเก้า นี่คือคำบอกเล่าของโอเล่กุนนาโซชา แต่การที่เรามาคาดเดากันเอาเอง ว่าเขาถนัดข้างไหนกันแน่ หรือว่าเพราะอะไรถึงถนัด มันก็อาจจะดูเป็นการมโน หรือคิดกันไปเองจนมากเกินไป เพราะจริงๆแล้วกรีนวูดเคยอธิบายเรื่องนี้เอาไว้แล้ว โดยเขาได้เล่าย้อนกลับไป เมื่อครั้งที่เขามีอายุได้ สิบสาม ขวบว่า สมัยตอนที่เขายังเล่นชุดเยาวชน แล้วต้องลงแข่งขันศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในตอนนั้นเขาโดนคู่แข่งปิดทางการเล่นเท้าซ้าย จนทำให้เขาไม่รู้ว่าจะต้องเล่นยังไง และเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้เขาฝึกเล่นด้วยเท้าขวา เพื่อที่จะทำให้เขาเองเล่นบอลกับพื้นได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเมสันได้กล่าวว่า ส่วนตัวผม ผมเลือกให้การเล่นเท้าซ้ายของตัวเองดีกว่าเท้าขวา แต่สำหรับการยิงจุดโทษที่ต้องใช้เท้าขวานั้น มันเกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่กับทีมชุด ยู สิบสาม เกมนั้นเป็นเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วผมก็ยิงจุดโทษด้วยเท้าซ้ายไม่เข้า แถมยังเล่นไม่ออกอีกด้วย และนับจากวันนั้นมา ผมก็เปลี่ยนมายิงจุดโทษเท้าขวาตลอดเลย และตั้งแต่วันนั้น วันที่เขาเล่นให้กับทีม ยู สิบสาม จนถึงตอนนี้ ก็เป็นเหตุผลที่บอกว่าทำไม เขาถึงถนัดทั้งสองเท้า แต่ถ้าเอาเข้าจริงๆ ถ้าเราจะลองมองย้อนกลับไป เอาให้ลึกลงไปกว่านี้อีก มันก็ต้องย้อนกลับไปอีกเจ็ดปี ก่อนหน้าที่เขาจะเล่นให้กับชุด ยู สิบสาม นั่นก็คือ ในตอนที่เขามีอายุได้หกขวบ เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยมาร์คซีเนียร์ โค้ชทีมเยาวชนของปีศาจแดง โดยเขาได้เปิดเผยว่า สิ่งที่แฟนบอลหลายๆคนรู้เป็นเรื่องจริง นั่นก็คือเขาฝึกเล่นทั้งสองเท้า แต่สิ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้ก็คือ จริงๆแล้วเขาเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการเล่นทั้งสองเท้า เมสันเข้ามาสู่ทีมตอนอายุได้หกขวบ เขาใช้เท้าซ้ายและเท้าขวาได้ดีเท่าๆกัน แล้วเด็กคนนี้ก็พัฒนาเร็วมากๆ มีเล่ห์เหลี่ยม และไม่ว่าเขาจะได้เรียนรู้อะไร เขาจะทำตามได้ในแทบจะทันที การยิงแต่ละลูกของเขาเน้นไปที่การยิงแบบเสียบมุมทั้งนั้น พูดตรงๆเลยว่าเขายิงได้เหมือนกับเด็กรุ่นอายุ สิบสาม ปีเลยด้วยซ้ำ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นและได้รับรู้จากเรื่องราวของเด็กคนนี้ก็คือ ทุกทักษะแม้จะมาพร้อมกับพรสวรรค์ก็ตาม แต่สุดท้ายการฝึกฝนให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก ล้วนจะยิ่งทำให้พรสวรรค์ที่มีแข็งแกร่งขึ้น ยังไงซะ เราอาจจะได้เห็นกรีนวูดเวอร์ชั่นร่างเทพในอนาคตก็เป็นได้ เพราะอย่างที่เราเห็น แม้ฟอร์มช่วงนี้ของกรีนวูดอาจจะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ แต่ด้วยอายุและทักษะที่สามารถพัฒนาได้ต่อไปเรื่อยๆ บางทีเด็กคนนี้อาจจะกลายเป็นยอดนักเตะในอนาคตก็เป็นได้ กรีนวูดดาวยิงเด็กน้อย สายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อม ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่าแบบนี้ หรืออยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลคอนเทนต์ไหน ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากระซวกตาข่าย และถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ